สำหรับใครที่สนใจเพิ่มขนาดของตัวองคชาตให้อวบอิ่ม แล้วก็เส้นรอบวงที่มากขึ้น ในคนที่กังวลเรื่องของความเจ็บ เรื่องของการพักฟื้นนาน หรือการเป็นแผลเยอะ แนะนำว่าการฉีด Filler จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ เพราะว่าไม่เจ็บแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นนาน ทาง Aura Soul Clinic ของเราก็มีตัว Filler ที่ผ่านอย.หลาย ๆ กลุ่มด้วยกัน วันนี้หมอจะมาแนะนำทีละตัว อันแรกเลยก็คือเป็น Filler ของทางเกาหลี ยี่ห้อ Neuramis นะคะทั้งกล่องดำและกล่องทอง ตัวนี้ผ่านทั้งอย.ไทย ผ่านทั้ง USFDA ซึ่งเป็นอย.ของอเมริกาและของยุโรปด้วยค่ะ ข้อดีของ Filler กล่องทองนะคะ จะเป็นโมเลกุลที่ใหญ่กว่า และสามารถอมน้ำและทำให้ฉีดแล้วฟูมากกว่าสำหรับ Filler กลุ่มที่ 2 นะคะ เป็น Filler ค่ายยุโรปกันบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือตัวเบโรโทโลนะคะเบโรโทโลเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่น Intense ผลิตจากสวิตเซอร์แลนด์ ข้อดีของเบโรโทโล Intense เนี่ยก็คือจะมีความคงตัวสูง เนื้อยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นเวลาฉีดจะไม่เป็นก้อน และสุดท้ายค่ะ ก็คือ Filler ในกลุ่มของค่ายอเมริกากันบ้างนะคะ ตัวนี้หมอเลือกตัว Juvederm Volux ตัวนี้จะมีเนื้อที่แข็งที่สุด ถ้าเอามาฉีดบนใบหน้าก็คือความแข็งทดแทนกระดูกเลยนะคะ ถ้าเอามาฉีดที่องคชาตนะคะ ก็จะทำให้การแข็งตัวหรือการสัมผัสได้เหมือนของจริงมากขึ้นค่ะ เนื่องจาก Volux ใช้เทคโนโลยีของ Y-Cross Y-Cross ก็คือเป็นการที่โมเลกุลของตัว Filler นะคะ จะยึดหนาแน่นเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ แล้วก็ทำให้เวลาฉีดเนี่ยเรียบเนียน แล้วก็ทนต่อการยืดหยุ่นเสียดสีได้ดี เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเหมาะกับคุณผู้ชายที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะเลือก Filler ยี่ห้อไหนหรือกลุ่มไหน หมอจะมีการประเมินก่อน เพื่อที่จะได้ Filler ที่เหมาะในแต่ละบุคคลค่ะ และนี่ก็เป็น Filler แบบต่างๆนะคะ ที่ทาง Aura Soul Clinic เลือกมาใช้ให้เหมาะสมกับสรีระของแต่ละคนค่ะ